ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเขาน่าจะดูมาแล้วนะคะ
ไม่ตื่นเต้นเพราะเขาเขาอาจจะดูใน YouTube มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอให้น้องก่อนเนาะน้องเป็นน้องเล็กเนาะ
นักวิทยาศาสตร์ทำไมเอาแต่ผู้ชายไปแทงวะ
ใจเย็นนะ อุ้ยพอดีชอบผู้ชายอะค่ะ
มาจากประเทศไหนนักวิทยาศาสตร์สองคนเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
บินตรงมาจากยู เอส เอ เลยนะคะ พร้อมยังคะ
อ้าวเอาเลยลูก
พร้อมแล้วค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามหนูแทง
ปั๊บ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 
แตก แตก
โอ้โห
เฮ้ย
ปรบมือให้น้อง
โอ้ลูก
อ่ะ
อ่ะเรียนเชิญ
ปูนานี่แทงดีว่ะ
เก่งมากอาเชิญนั่งที่
อ่ะเก่งมากๆเลยนี่น้องอนุบาลนะคะ
ต้นกล้าอย่าขายขี้หนาครูปิมเด้
ต้นกล้า วางแผนดีๆนะคะอ่ะอ่ะ
อ้าวแตกบ่นะ
ฮึบฮึบฮึบ
นั่น
อ้าวเยี่ยมมาก
คุณครูปิมรุ่น
คนสุดท้าย
เดี๋ยวจะหาครูปิมสอนมาไม่ดี
วางแผนให้ดี
เดี๋ยวนะพร้อมกันดูซิคุณกายจะรอดไหมเขาแทงไปสองแล้ว
เฮ้ยตื่นเต้นน่ะ
คนที่สามจะเป็นยังไงอ่ะ
อย่าไปแทงซ้ำรอยเขานะกาย
สองสาม
โป๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยขอเสียงปรบมือหน่อย
กายบอกผมว่ารอดนะปรบมือให้น้องอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว
โอ้โหเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรได้ยังไงครับเนี่ย
ทำไมน้ำไม่ไหลออกมาล่ะบางคนบอกว่าถุงจะแตกบางคนบอกน้ำจะไหลอ๋อ
เฮ้ยอ้าวอยากรู้ไหมคะอ่าอยากรู้วิทยาศาสตร์มี
อ่าถ้าอยากรู้ วิทยาศาสตร์ มีคำตอบนะคะอ่ะที่เป็นแบบนี้ยกมือก่อนอ่ะที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าถุงนะคะทำมาจากวัสดุที่เป็นพอลิเมอร์ซึ่งมีคุณสมบัติยืดหยุ่นนะคะเมื่อเราแทงเข้าไปให้ผ่านถุงนะคะแรงดันของน้ำก็อยู่ในนั้นมันจะช่วยอุดรูไม่ให้น้ำไหลออกมานั่นเอง
เฮ้ยสุดยอดเลยอะวิทยาศาสตร์นี่มันที่สุดเลยจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่ะ ใช่สนุกไหมคะ
อ่า
พอหรือยังกับกิจกรรมการทดลองพอยังคะ
พอยัง
อ่ะพอแล้วเก็บแล้วเอออ่ะถ้าไม่พอขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งทีโอ้โห
อ้าวสำหรับกิจกรรมสุดท้ายก่อนที่ด็อกเตอร์